อังคารของตุลเนี่ย สำคัญมากนะไม่แพ้ดาวศุกร์ของคุณเลยนะเขาเป็นด้านคู่ครองเขาเป็นด้านการเงินเนี่ยเรียกว่าหัวใจหลักเลยแหละนะ ถ้าอังคารเขามาดีอ่ะ เรื่องคู่ครองก็ดีอยู่นะ นะเกิดความสำเร็จไง เฮ้ยถ้าเกิดอังคารฉันเสียล่ะเอาละสิทีนี้เอามือก่ายหน้าผากก่อน <laughs> แล้วค่อยฟังต่อแป๊บหนึ่งนะ สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีตุลนะครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนตุลาคมนะครับ ดาวที่สมผุดในกระดานสมผุดในวันที่1ตุลาเหมือนกันครับนะฮะ แต่1ตุลาเนี่ยดาวพุธเนี่ยยังอยู่ที่กันนะครับนะฮะแต่วันที่6ตุลาเนี่ย พุธเนี่ย จะสถิตที่ราศีตุลนะผมเห็นวันที่6นี้เองก็ยกมาที่ตุลดีกว่าอีก20กว่าวันอยู่ที่ตุลมาทายที่ตุลดีกว่าอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะเอาเริ่มกันฮะ ลัคนาราศีตุลนะครับ ดาวประจำตัวหรือตนุรักษ์ท่านก็คือดาวศุกร์ครับนี่ วันนี้เดี๋ยวนี้ฉันกลับมาบ้านนะฮะ ดาวศุกร์บอกฉันกลับมาอยู่บ้านฉันสักทีนะครับเดินรอบจากมา1ปีนะฮะเดินรอบจากใน1ปีนะฮะแถวแถวตุลาเนี่ยฉันจะแวะเวียนมาที่บ้านฉันในทุกๆปีมาดูแลหน่อยนะฮะเจ้าบ้านกลับบ้านสักทีนะฮะก็ อยู่ที่บ้านตัวเองนะครับเรียกว่า อยู่อย่างเงี้ย ถ้าดาวจรเห็นอย่างเงี้ยไม่มีอะไรหรอกครับเขาอยู่ของเขาเขาอยู่ของเขานะฮะเหมือนกับเราไปข้างนอกไปธุระเสร็จกลับบ้านมาก็พักผ่อนตามอัธยาศัยอย่างนี้เป็นต้นนะ <coughs> ยกเว้นมีแขกมาเยี่ยมและวันนี้เดี๋ยวนี้ก็มีแขกมาเยี่ยมใครฮะพระพุธครับมาเยี่ยมนะพระพุธบอกพุธนะฮะสุขเอ้ยสุขเอ้ยแวะไปคุยกันที่บ้านหน่อยคุยสักเดือนหนึ่งนะอย่างนี้เป็นต้นนะฮะทีนี้ พระศุกร์เนี่ยนอกจากเป็นตนุรักษ์คุณเป็นดาวประจำตัวคุณแล้วเนี่ย เขามาจากที่พฤษภด้วยนะครับเขามาจากพฤษภใครนะพฤษภ เขามาจากภพเรือนที่ชื่อว่า มรณะ นะตัวเองมาอยู่บ้านมรณะมาด้วยตาพระศุกร์นี่มาด้วยกันสิฮะนะฮะตนุรักษ์ไปไหนมรณะก็ไปนั่นแหละนะฮะแต่เอ๊ะมรณะฟังชื่อเอ้ยชื่อมรณะนะมรณะแปลว่าอะไรก่อน มรณะจากไปก็ได้ครับ มรณะเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้ครับ มรณะเป็นมรดกตกทอดก็ได้ครับ นะครับนะฮะมรณะยังแปล เป็นอย่างอื่นได้อีกยังแปลว่าอย่างอื่นได้อีกแต่ว่าหลักๆเอาแถวแถวนี้แหละนะเอาซอยใหญ่ๆหัวข้อใหญ่ๆอยู่ประมาณนี้นะฮะ มรณะก็เข้ามาพอมรณะเข้ามาเนี่ยในส่วนเสียก่อน นะฮะ ส่วนเสียของมรณะก็คือเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างที่บอกอ่ะ ฉันอยู่ตรงเนี้ย ฉันสบายแล้วเฮ้ยก็ต้องระวังมรณะมาเยี่ยมนะเช่น ตากฝนตากอะไรระวังเจ็บไข้ได้ป่วยได้ง่ายนะไม่ต้องตากฝนก็ได้ฮะคือเกณฑ์มรณะมาเนี่ย มีเหตุเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยได้ง่ายกว่าปกติ ในเดือนเนี้ยที่ฉันอยู่ตรงเนี้ยก็ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยนะอย่างนี้เป็นต้น นะครับ มรณะแปลว่าจากไปเฮ้ย มีเรื่องอะไรทางไกลให้เดินทางหรือเปล่าล่ะจากไปไอ้คำว่าจากไปเนี่ยต้องตีความได้เยอะนะฮะจากไป มีเหตุไปต่างจังหวัดไกลๆไปอยู่สักหลายวันอันนี้ก็เรียกจากไป นะฮะก็ถ่ายได้เลยแหละนะครับ มรดกล่ะ เฮ้ย อยู่ตรงเนี้ยมีมรดกเข้ามาในส่วนดีมีมรดกเข้ามาเอาละมรดกเข้ามา อาจจะมีมรดกตกทอดเข้าสู่ดวงชะตามรดกที่แต่ตีความได้อื้อเลยนะฮะ นะครับเหมือนกับ บางทีบอกช่วงนี้มีโชคถูกหวย ถูกหวยก็ได้ไม่ถูกหวยก็ได้มีโชคมีต้องหลายแบบครับข้างบ้านเอาเสื้อมาให้ตัวหนึ่งอ้าวโชคไหมล่ะโชคนะฮะเอาผลไม้เอาแกงมาให้โชคไหมล่ะโชค <laughs> นะฮะเป็นโชคนะฮะมีคนเอื้อเฟื้อ คือไปไหนมาไหนมีคนเอื้อเฟื้อก็เป็นโชคชนิดหนึ่งนะครับ ตีความได้เยอะนะครับนะฮะนี่เหมือนกันมรณะเนี่ย มรดกเนี่ยก็ตีความได้หลากหลายครับ นะฮะ มีมรณะเข้ามาเฮ้ย กรมธรรม์ประกันชีวิตก็เป็นมรดกชนิดหนึ่งนะได้บ้านได้ที่ได้รถก็เป็นมรดกชนิดหนึ่งนะและเป็นอย่างอื่นได้อีกเยอะแยะเลยนะครับนะฮะทีนี้อย่างที่บอกอะ ฉันก็ไม่ได้อยู่คนเดียวอะ นะฮะฉันมีดาวพระพุธ พระพุธบอกมาเที่ยวบ้านพระศุกร์กันดีกว่าเดือนนี้นะฮะ ใครล่ะพระพุธต้องดูกันใครเอ่ยพระพุธพระพุธมาจากสองเจ้าเรือนครับหนึ่งมาที่ มาจากกันก่อนวินาศนะครับวินาศครับนะโอ้โหฟังชื่ออีกแล้วเมื่อกี้ก็มรณะอันนี้ก็วินาศเฮ้ยอะไรกันนักหนาวะเนี่ย <laughs> เขามาก็คือเขามาครับนะ วินาศก็อย่างที่บอกครับวินาศเนี่ยทายดีก็ได้นะครับยืนยันครับ วินาศทายร้ายก็ได้ครับก็ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าวินาศอะนะวินาศสันตโลนี่แหละนะฮะเสียหายหายนี่แหละก็ทายได้แต่จะทายว่าเสียหายวินาศสันตโลสักทีเดียว มันทายไม่ได้อย่างนั้นอ้าว ไงเป็นอย่างนั้น นะครับ ลัคนาก็เดียวกัน ดาวจรก็อยู่เหมือนกันไงมาทายไม่เหมือนกันซะอีกล่ะ นะครับมันต้องมีเหตุครับเหตุจากอะไรฮะเหตุจากการมาของดวงดาวครับ นะฮะ ดาวที่มาเนี่ยแต่ละคนเนี่ยตุลเหมือนกันดาวจรอยู่เหมือนกันครับเหมือนกันครับเหมือนกัน แต่บริบทเขาไม่เหมือนกันนะฮะคือมาดีกับมาร้ายนี่แหละนะฮะผมก็อาศัยทักษะ เป็นตัวขยายความ นะครับทักษะมีทั้งหมด8ทักษะครับบริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรี ถ้าที่พูดมาเนี่ยเขาเรียกว่าทักษะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับนะฮะแต่จะมีอีกอย่างหนึ่งนะฮะพอมนตรีเสร็จแล้วเขาจะเป็นการกินีอันนี้แหละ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 นะกาลีคือไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวงนะฮะก็ต้องดูว่าบริบทเนี่ยที่เห็นในกระดานเนี่ยใครล่ะเป็นกาลี นอกนั้นใครเป็นกาลีสักองค์หนึ่งที่เหลือดีล่ะที่เหลือก็ต้องดีแล้วล่ะนะที่เหลือก็ต้องดีแล้วล่ะนะอย่างเช่นอ่ะพระศุกร์ฉันเป็นเจ้าบ้านฉันอยู่บ้านฉันอ่ะพระพุทธเนี่ยที่มาเนี่ยแขกที่มาเนี่ย มาดีหรือมาร้ายล่ะ มาดีหรือมาร้ายล่ะ นะอ่ะถ้ามาดีล่ะ พระพุทธก็มาดีสิแสดงว่า ทั้งสุภะต่างถิ่นแดนไกลความสำเร็จเนี่ยสุภะนะแปลนะ ฮะต่างถิ่นแดนไกลความสำเร็จ ผู้หลักผู้ใหญ่ นะถ้ามาดี มาอยู่ที่เนี่ยมีผู้หลักผู้ใหญ่มาให้ความช่วยเหลือแล้วมาดีนี่เราพระพุทธมาดีนี่นะฮะเป็นไม่ได้เป็นกาลีนะพระพุทธไม่เป็นกาลีนะมาดีผู้หลักผู้ใหญ่มาให้ความช่วยเหลืออะไรหรือเปล่า นะครับนะฮะต่างถิ่นแดนไกลล่ะให้คุณประโยชน์อะไรหรือเปล่า นะฮะความสำเร็จอ่ะเฮ้ยในเดือนตุลาเกิดความสำเร็จอะไรหรือเปล่าอย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับ นะอันนี้คือมาดีนะฮะ ก็แล้วถ้ามาร้ายล่ะเห็นป่ะไม่เหมือนกันหรือยังไม่เหมือนกันทันทีจะให้ตุลทุกคนเหมือนกันไม่ได้อยู่ๆตุลดี มันไม่ดีหรอกทุกคนหรอกครับต้องมีตุลที่แย่ไอ้ตุลที่แย่ก็จะมีตุลที่ดีครับเชื่อเหอะเชื่อเหอะในแต่ละคนเนี่ยดวงใครก็ดวงมันครับจะมายึดถือว่ามาดีมาร้ายแบบทายแบบว่ามาดีเลยมันทายไม่ได้เพราะบางคนเขามาร้ายจะทายร้าย บางคนเขามาดีอ่ะ นะครับบางคนเขามาดีอ่ะนะก็ต้องดูว่าแต่ละคนอ่ะคุ้นอ่ะที่ฟังคลิปเนี้ยดูสิใครมาดีมาร้ายพระพุทธเนี่ยมาดีหรือมาร้ายนะ เอ๊ะก็ฉันจะไปรู้ได้ไงทักษะมาดีมาร้ายอ้าวงั้นท้ายคลิปผมก็มีวิธีหาให้สิ <laughs> ก็ต้องแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าผมเหมือนกันนะท้ายคลิปมีให้ฮะมีให้ดูครับนะดูว่าพระพุทธเนี่ยมาดีมาร้ายมีวิธีการหาทักษะให้โอ้ขี้เกียจจังเลย <laughs> ขี้เกียจจังเลยนะถ้าขี้เกียจลองจับประเด็นอย่างนี้ก็ได้ครับ ถ้าช่วงเนี้ย ผู้หลักผู้ใหญ่เอ่ยนะเป็นกาลีเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่เอ่ยนำปัญหามาสู่ฉันน่ะจะเป็นปัญหาอะไรก็ช่างนะนำปัญหามาสู่ฉันน่ะอันนี้พระพุทธก็คงไม่ดีแล้วล่ะ เนี่ยคุณไม่ต้องดูก็รู้แล้วอ๋อ พระพุทธเราคงเสียนะอย่างนี้เป็นต้นนะหรือ ทางไกลนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ ได้แล้วพระพุทธก็เสียเหมือนกัน นะ ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นแม่ติดขัดเหลือเกินนะมันทำให้มันยุ่งยากอย่างนี้นะไอ้ความสำเร็จเนี้ยอะไรก็ได้นะกำลังจะกระทำอะไรบางอย่างแม่ความสำเร็จมันทำไมมันยุ่งยากอย่างนี้มันมีเงื่อนไขจังเลย พระพุทธอาจจะเสียก็ได้นะอย่างนี้เป็นต้นถ้าดีก็อย่างที่บอกฮะแม่ทำอะไรก็เกิดความสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่นำความดีงามมาให้ฉันหน้าต่างที่แดนไกลนำผลประโยชน์อะไรมาให้ฉันอย่างนี้นี่คือดาวมาดีมาร้ายเห็นหรือยังต่างกันยังต่างกันทันทีนะครับต่างกันทันทีทีนี้ พระพุธเนี่ยมาจากที่ราศีกันเนี่ยวินาศนะอย่างที่บอกครับ หากพระพุธกาลีตรงเนี้ยก็ให้ความหมายวินาศนะไปได้เลยครับวินาศสันตโลทายไปได้เลยครับแต่คำว่าวินาศเนี่ย เขาไม่ได้บอกว่าโอ้โหต้องล่มสลายอะไรขนาดนั้นนะ แต่ทายได้นะ ทายได้นะ อ้าวก็เป็นกาลีไม่ล่มสลายไม่ล่มสลายไปเลยอ่ะในเมื่อไม่ดีแล้ว มันอยู่ที่ดวงชะตาเดิมของแต่ละคนด้วยครับนะ คือทายดาวจรเนี่ย ถ้านึกถึงต้นไม้ต้นหนึ่งต้นไม้นั้นก็เป็นต้นไม้แหละครับดาวจรคือเปลือกให้เราเห็นครับเห็นเปลือกมันเฮ้ย เหี่ยวจังเลยเปลือกเฮ้ยเปลือกยังสดใสอยู่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะนี่คือดาวจรเฮ้ยไหนเจาะที่ว่าไม่ดีอ่ะเจาะเข้าเนื้อดูหน่อยสิเจาะเข้าเนื้อดูหน่อย ก็เอาทักษะมาจับเพื่อขยายความให้มากขึ้นเฮ้ยทางในยังดีอยู่มันไม่น่าเป็นห่วงมั้ง นะถ้ารักษาดีๆก็เจาะไป อย่างดีถ้ารักษาไม่ดีเจาะไปโอ้โหเนื้อในก็เน่าแล้วเว้ยเริ่มไม่ค่อยดีไหนลึกให้ถึงแก่นเลยไม่ได้เหรอไม่ได้ครับทำไมถึงไม่ได้ ถ้าจะดูแบบเบ็ดเสร็จเด็ดถึงแก่นคือเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วนะฮะ ดูดาวจร ดูดาวเดิม มันบอกได้ระดับหนึ่งครับเห็นเปลือกเห็นเนื้อพอได้นะฮะแต่จะลึกลงไปอ่ะไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันต้องมีโจทย์ให้ครบนะครับเราเห็นนี่โจทย์ไม่ครบหรอกเราเห็นแค่ดาวจรกับ ใส่ทักษะเพื่อให้มันลึกนะนี่ผมก็พยายามใส่ทักษะให้มันลึกนะไม่เอาแค่ดาวเปล่าๆอ่ะเอาทักษะมาจับดูให้มันลึกลงไปอีกแต่ดาวเดิมเนี่ยคือชีวิตพื้นดวงอ่ะ พื้นดวงชะตาฉันอ่ะ มันว่าอย่างไรล่ะ ถ้าพื้นดวงเกเรมากดาวพุธเกิดเป็นวินาศนะเอาละเอาละเอาละเดี๋ยวได้เสียหายเยอะละ นะครับถ้าเกิดดาวเดิมชะตาเกิดเขาเดิมเขาดีเอาบางคนไม่เหมือนกันบางคนมันแย่ในส่วนนี้บางคนมันดีในส่วนนี้นะคือแต่ละคนน่ะดาวเดิมมันจะมีส่วนดีและส่วนไม่ดีครับยืนยันฮะไม่มีหรอกฮะดีหมดหรือเสียหมดฮะจะมีดีตรงนี้นะเธอแย่ตรงนี้นะเธออย่างนี้นะพอมาจับเนี่ยจังหวะมันเข้าฝักกับดาวพุธพอดี เข้าฝักกับดาวพุธพอดีนะฮะถ้าดี ถึงพุธนี่จะเสีย วินาศนะนี่ก็อาจจะเสียเล็กๆน้อยๆแบบว่าบางคนเนี่ย ไม่ได้เอามาคิดด้วยซ้ำความเสียหายเนี่ยเล็กๆน้อยๆนะผิวๆไม่ได้ไปคิดมันหรอกอย่างนี้ก็เป็นได้ครับ นะครับบางคน เจอดาวเขาเสียอยู่พอดีเนี่ยนะ พอเสียอยู่เป็นไง โอ้โหวินาศนะนี่วินาศสันตโลเลยโอ้โหมันอะไรนักหนาวะเนี่ยนะฮะแย่ไปหมดเลยอย่างนี้เป็นต้นครับนี่คือยกตัวอย่างก็ได้รู้ว่า มันทายดีไม่ได้นะมันทายร้ายไม่ได้นะเพราะอะไรเพราะผมไม่ได้ทายใครผมทายตุลทั้งดวงก็เอาแบบมุมกว้างไปอย่างน้อยนะครับมันเกิดประโยชน์ครับเป็นการโยนหินถามทางครับนะเหมือนกับเป็นเข็มทิศก็ได้ทิศเนี้ย เป็นอย่างนี้นะจะไปทิศเหนืออยู่ทางนี้นะไปให้มันถูกทางหน่อยอย่างนี้มากกว่าครับในการทำนายแบบจรๆอย่างนี้นะลงลึกไม่ได้ฉะนั้นจะมาบอกว่าตุลดีหรือร้าย ไม่ได้ครับสำหรับผมในคลิปผมจะบอกอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าผมเชื่อว่ามันมีคนดีและคนไม่ดีฮะนะหรือบางที ดี มีคนมาเอาอันนี้ก็แย่ได้นะ ฉันก็ดีอยู่ของฉันนะอ๋อตรงนั้นมาหยิบ ร้าย แต่มีคนมาช่วยฉันร้ายก็จริงฉันร้ายก็จริงแต่มีคนยื่นมือหรือโอกาสยื่นมือมาช่วยฉันก็รอดพ้นจากวิกฤตนี้ได้อย่างนี้เห็นป่ะแต่ละคนนะดวงใครดวงมันไม่เหมือนกันหรอกครับนะฮะถ้าสมมติว่าดาวพุธนี่เสียหายวินาศนะเป็นวินาศนะทันทีเฮ้ยระวังนะเกิดความเสียหายนะวินาศนะยังแปลว่าทางไกลด้วยนะเฮ้ยต่างถิ่นแดนไกลนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ละสิหรือวินาศนะแปลว่าเบื้องลึกเบื้องหลังครับไอ้ที่ทำเอาไว้อะไอ้ที่ไปก่อเรื่องเอาไว้อะวันนี้มันมาเช็คบินแล้วนะอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะถ้าเกิดพุธดีล่ะพุธดีวินาศนะก็คงไม่ใช่วินาศนะแล้วต่างถิ่นแดนไกลอาจนำคุณประโยชน์ให้กับฉันก็ได้ นะครับหรือไปทำอะไรไว้ข้างหลัง ไปทำอะไรไว้ข้างหลังแล้วชั่วโมงนี้เขามาที่บ้านพอดีเหมือนกับไปทำอะไรไว้อะผลประโยชน์มันกลับมาหานี่เธออยู่นี่ผลประโยชน์มาหาแล้วตึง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 ได้แล้วเข้ามาแล้วอย่างนี้เป็นต้นครับนะเรามาสู่ดาวดวงอื่นกันเอาอาทิตย์ก่อนใกล้ๆตัวนะ อาทิตย์ ของลัคนาราศีตุลมาจากราศีสิงห์ภพราภะนะลาภะงอกเงยก็ได้ลาภะผลประโยชน์ก็ได้ลาภะลาภผลได้หมด นะเป็นภพภูมิของดีงามหรือเปล่า ฟังชื่อแล้วก็ลาภะลาภผลนะนะฟังก็ชื่นใจหน่อยนะ ดาวอาทิตย์เหมือนกันฮะอาทิตย์มาอยู่ที่กันเนี่ยกันคือวินาศนะนะครับถ้าอาทิตย์เป็นกาลีก็ตรงตัวละฮะลาภผลเอ่ยผลประโยชน์เอ่ยฮะลาภผลเอ่ยผลประโยชน์เอ่ยมาสู่วินาศนะระวังนะลาภผลเธอจะเสียหายนะก็นี่เห็นไหมลาภผลมาเสียหายความเสียหายมาสู่คุณแล้วเนี่ย เห็นไหมถ้าอาทิตย์เสียนะอาทิตย์เป็นกาลีนะเห็นป่ะนะฮะ ระวังนะฮะไอ้ทรัพย์สินที่เก็บซ่อนเนี่ยภพเก็บซ่อนเนี่ยนะลาภะลาภผลคุณไงมาอยู่ในภพเก็บซ่อนไอ้ลาภผลที่เก็บซ่อนไว้อะระวังนะระวังอะไรระวังเสียหายนะระวังต้องหยิบมาใช้นะอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะครับนะฮะทีนี้อาทิตย์ฉันดี เนี่ย พออาทิตย์ดีลาภวินาศนะไอ้วินาศนะฟังชื่อไม่ดีแต่เขามาดีอ่ะ เขามาดีอ่ะลองนึกสิเนี่ยคุณอยู่บ้านคุณเนี่ย ถ้าพุธมาดี มีแขกมาดีนะแขกมาดีมาหาที่บ้านเอ้าเอาคุยกัน จิบกาแฟดื่มชากันดีกว่า หากพุธเป็นร้ายอ่ะนะฮะก๊อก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 เฮ้ย ขยับรถดิ <laughs> นะเฮ้ยมีปัญหากันแล้วอะไรเงี้ยอย่างเงี้ย มาร้ายอ่ะ นะฮะมาหาเรื่องก็ได้อ่ะ มาร้ายคือมาหาเรื่องอ่ะมาดีก็คือมาอย่างมิตรน่ะ อย่างนี้เป็นต้นนะฮะอาทิตย์เนี่ยถ้าอาทิตย์มาดีนะฮะ ลาภผลน่ะลาภผลชั้นดีเนี่ยไปสู่วินาศนะนะฮะอาจจะ ลาภผลที่อยู่ทางไกลมาหาฉันก็ได้หรือ เป็นช่วงที่เรียกว่าสวยเลย ลัคนาราศีตุลในเดือนตุลาเนี่ยถ้าอาทิตย์คุณสวยงามเนี่ยเหมือนกับ มีเกณฑ์ว่าจะมีลาภผลมาเก็บครับตรงนี้คือภพหลบซ่อนนะฮะนะมีลาภผลมาเก็บเหมือนกับลาภผลที่ได้มาเนี่ยเฮ้ยอันเนี้ยแทบไม่ต้องเอาไปใช้แสดงว่าไม่เดือดร้อนเนี่ยเอามาเก็บได้ก็ต้องไม่เดือดร้อนนะถ้าเดือดร้อนคงเก็บไม่อยู่ นะเดือดร้อนคงเก็บไม่อยู่นะลาภผลฉันเป็นไงฮะเอามาเก็บ แต่ข้อเสียมีอีกอย่างหนึ่งนะ จะเป็นสีหรือเป็นกาลีเนี่ยทายออกสองแง่สองงามไม่ได้แล้วก็เคยเจอด้วยสีก็เคยเจอกาลีก็เคยเจอคือ หลบซ่อนครับ เหมือนกับได้ลาภได้ผลมาเนี่ยเมื่อมันดีแฮะได้ลาภได้ผลแต่เอามาบอกใครไม่ได้แฮะแปลกจัง เอามาเพื่ออะไรฮะเพื่อหลบซ่อนเร้นอะไรบางอย่างเอามาซุกเอามาซ่อนอ่ะนะในส่วนดีบางคนเขาเอามาเก็บอันนั้นแล้วไปบางคน เอามาบอกใครไม่ได้ลาภชิ้นเนี้ยได้มาอย่างหลบหลบซ่อนๆยืนยันครับเคยเจอตัวจริงสีจริงนะฮะบางคนเขาก็เป็นสีเอามาหลบหลบซ่อนๆปัญหาไม่ค่อยเยอะครับ นะบางคนเนี่ยเอามาแบบหลบหลบซ่อนๆเนี่ยปัญหาจะเยอะฮะภายภาคหน้าเดี๋ยวได้เจอดีกันแน่อะไรเงี้ยวันนี้ไม่เป็นไรหรอกหลบซ่อนไปก่อนเดี๋ยวโผล่จากดินมาเมื่อไหร่โดนอะไรอย่างนี้เคยเจอเหมือนกันนะตรงเนี้ยกาลีเนี่ยบอกแล้วสีหรือกาลีบอกได้เพียงเนื้อเห็นหรือยังมันบอกได้เพียงเนื้อ ยังไงเสียจะเป็นสีเป็นกาลีเอามาหลบหลบซ่อนๆเอามาพักตรงนี้ไว้ก่อน มันมีปลายทางอะไรบางอย่างเอามาหลบซ่อนไว้ก่อนพักไว้ก่อนนะวันข้างหน้าค่อยว่ากันนะขยับไปวันที่ดีบางทีมันก็รอดพ้นขยับวันที่เสียพอดีอ้าวเดือดร้อน <laughs> อะไรอย่างนี้นะฮะตรงเนี้ยมันต้องดูแบบทั้งกระดานถึงจะชี้ได้ นะดูจรดู ดาวจรอย่างเดียวอ่านไม่ได้ออกได้ขนาดนั้นหรอกครับนะเพราะอะไรฮะโจทย์ไม่ครบคำตอบที่ถูกต้องที่สุดมันออกมาไม่ได้นะมันบอกได้ว่าประมาณอย่างนี้นะจริงนะโจทย์ไม่ครบนี่ นะเราทำแค่ในวงเล็บเองนะ เราทำแค่ในวงเล็บเองนะฮะตรงอื่นยังไม่ได้ไปทำต่อเลยนะเขาบอกว่าให้ทำในวงเล็บก่อน <laughs> อะไรเงี้ยทำในวงเล็บก่อนก็ทำในวงเล็บเนี่ยนะดาวจรนะ ส่วนคำตอบที่ถูกทั้งหมดเลยเนี่ยมันก็ต้องดูทั้งหมดเห็นโจทย์หมดทำครบก็ได้คำตอบถูกนะเห็นโจทย์แค่ครึ่งกลางๆก็ทำไปก่อนรอไปก่อนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ได้พออาศัยนะได้พออาศัยนะฮะถ้ามาดีถึงจะหลบหลบซ่อนๆก็อาจจะเรียกว่า ยังปลอดภัยดีถ้ามากาลีหลบหลบซ่อนๆหลบซ่อนอันดับแรกคือจะดีจะร้ายเนี่ยหลบซ่อนก่อนแต่ถ้าร้ายเนี่ยซ่อนแล้วอาจจะซ่อนไม่พ้นอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับนะแต่ข้อดีนะฮะอย่างที่บอกฮะถ้าเป็นสิริมงคลหรือเป็นทักษะอื่นๆเนี่ยก็ยังเรียกว่ามีเกณฑ์จะปลอดภัยมากกว่าเกณฑ์เสียหายเพราะเกณฑ์เสียหายคือกาลีหนึ่งเดียวไงทักษะมีหมด8ทักษะกาลีคือหนึ่งเดียวนอกนั้นน่ะเขาอยู่กันดีๆทั้งนั้น <laughs> เขาอยู่กันดีๆทั้งนั้นอะไรอย่างนี้นะแสดงว่าโอกาสเป็นกาลีน้อยแต่มันก็มีบางคนเป็นไงอย่างนี้เป็นต้นครับอ่ะเรามาดูอังคารกันนะครับ อังคารเป็นใคร อังคารมาจากปัตตนิครับนะฮะปัตตนิแปลว่าคู่ครองคู่ค้า คู่ส่วน คู่สัญญานะฮะปัตตนิจริงๆคือฝั่งตรงข้ามด้วยซ้ำไปนะฝั่งตรงข้ามฉันอะนะ ฉันกับเธออะ <laughs> ฉันกับเธออะนั่นก็ปัตตนิฉันกับเธอบางทีไม่จำเป็นต้องเป็นคู่ครองก็ได้ฮะฉันกับเธอก็ได้นะครับนะฮะฉันกับเธอก็ได้ ปัตตนิ มาอยู่ตรงไหน มาอยู่ในมิถุนครับ นะมาอยู่ในสุภะครับนะฮะจะบอกว่า สุภะแปลว่าความสำเร็จเนี่ยถ้าอังคารเขามาดีอ่ะ เรื่องคู่ครองก็ดีอยู่นะ นะเกิดความสำเร็จไง คู่ครองก็ดีอยู่นะมันสำเร็จดีอยู่นะ นะหรือคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาช่วงนี้ก็ไม่ได้เกเรอะไรนะก็ยังอยู่ดูดีอยู่นะทายอย่างนี้ได้อ้าวอังคารมาดีนี่นะอังคารมาดีนี่นะถ้าอังคารเสียล่ะ นะครับอังคารเสียแล้วปัตตนิมาสุภะนะครับนะฮะเพราะปัตตนิก็ตีลังคากลับแล้วครับนะฮะ ระวังก่อนเลย ระวังคู่ครองก็ได้ฮะหรือคู่สัญญาก็ได้ครับนะกาลีนี่นำความเดือดร้อนมาให้ นะฮะคู่ครองมานำความเดือดร้อนยังไงถ้าขยายความ สำเร็จไง ไอ้เรื่องความสำเร็จด้านคู่ครองในช่วงที่อังคารอยู่ที่มิถุนเนี่ย ไม่ค่อยดีเลยอะนะฮะไม่ค่อยดีเลยฮะนะมีปากมีเสียงอยู่เรื่อยเลยไม่รู้เป็นไร <laughs> อย่างนี้ก็ได้นะฮะไม่ค่อยสำเร็จคือเหมือนกับไม่ค่อยราบรื่นก็ได้ไม่สำเร็จเนี่ย แหมไอ้เขาว่าสำเร็จเห็นป่ะ ผมพูดในหลายๆคลิปนะภพเรือนเนี่ยมันดิ้นได้แต่อย่าดิ้นออกนอกภพเรือนนะเขาเรียกว่ามั่วอยู่ในกรอบของเขาอะความสำเร็จราบรื่นก็ราบรื่นไงราบรื่นก็สำเร็จในทีของมันอยู่อะสำเร็จนะราบรื่นป่ะราบรื่นสิทำไมราบรื่นจะสำเร็จไหมล่ะมันไม่สำเร็จมันติดขัดอะอย่างเห็นป่ะดิ้นให้มันอยู่ในเกมของเขา <laughs> ไม่ใช่ดิ้นไปตรงนี้ดิ้นไปในนี่นี่อันนั้นเรียกว่ามั่วนะดิ้นต้องดิ้นอยู่ตรงนี้อย่าให้เกินฮะเขามีเส้นอยู่เห็นไหมเขามีเส้นอยู่มีองศาอยู่นะอย่าให้เกินเขาอย่าให้เกินเขานะฮะ เรื่องคู่ครองเรื่องคู่สัญญาแม่ติดขัดเหลือเกินนะคู่ครองคู่สัญญานำปัญหามาให้ก็ยังทายได้นะครับก็ยังทายได้นะครับทายได้อย่างนั้นครับนะฮะหรืออาจจะเรียกว่าอังคารมาจากพิจิกซะด้วยสินะ ลัคนาราศีตุลอังคารคุณเนี่ยเจ้าเรือนการเงินด้วยนะโอ้โหอันนี้สำคัญเลย นะเจ้าเรือนการเงินอาทิตย์นี่ลาภผลอันนี้การเงิน ไม่ต่างกันเลยฮะนะอาทิตย์อังคารตุลเนี่ยอาทิตย์อังคารคุณเนี่ยนะฮะนอกจากตัวคุณที่เป็นดาวศุกร์แล้วเนี่ยรองลงมาก็ไม่อาทิตย์ก็อังคารเนี่ยคู่เนี้ยเรียกว่า สำคัญจัง <laughs> นะฮะเป็นเงินคนหนึ่งก็เป็นเงินทองคนหนึ่งก็เป็นลาภผลประโยชน์นะสำคัญสินะเงินทองมาสู่สุภะถ้าอังคารฉันมาดีก่อนนะเงินทองสู่สุภะเป็นยังไงฮะลัคนาราศีตุลในเดือนตุลาถ้าเกิดอังคารคุณดีเนี่ย เกิดความสำเร็จทางการเงินเหมือนกับจะไปติดต่ออะไรยังไงแม่ราบรื่นดีเหลือเกินนะเงินทองเนี่ยราบรื่นดีเป็นดั่งใจหมายอย่างนี้ก็ได้หากลัคนาราศีตุลในเดือนตุลาคมนี้ดาวพุธคุณไม่เสียนะฮะอังคารคุณไม่เสียนะครับอาทิตย์คุณไม่เสียโดยเฉพาะพุธกับอังคารเนี่ย นะพุธเอยอังคารเอยศุกร์เอยเนี่ยศุกร์เนี่ย1 2 3นะฮะศุกร์พุธอังคารอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นลาภผลเนี่ยยังพอหลีหลีตาได้ฮะยังพอหลีหลีตาได้นะฮะแต่ถ้า ศุกร์เอยพุธเอยอังคารเอยในเดือนตุลาคมของลัคนาราศีตุลหากไม่เสียนะการเงินคุณมีความสำเร็จเข้ามาแล้วครับนะอาจจะคู่ครองนำความสำเร็จทางการเงินมาให้คู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญานำความสำเร็จทางการเงินมาให้อย่างนี้เป็นต้นครับ เฮ้ยถ้าเกิดอังคารฉันเสียล่ะเอาละสิทีนี้เอามือก่ายหน้าผากก่อน <laughs> แล้วค่อยฟังต่อแป๊บหนึ่งนะอังคารเกิดเป็นกาลีขึ้นมาอ้าว ก็ต้องยอมรับนะทายเสียก็ต้องยอมรับทายดีก็ happy ทายเสียก็ต้องยอมรับอยู่ที่ว่าบางคนเขาดีก็ดีตามนี้แหละบางคนเขาเสียอ้าวเสียยังไงเหรอก็ คู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญานะฮะนำความเดือดร้อนทางการเงินมาให้ฉัน นะฉันเนี่ยเจอความเดือดร้อนแล้วนะฮะเจอความเดือดร้อนแล้วสู่ฉันนะฮะอย่างที่บอกครับ ตุลเนี่ยในเดือนตุลาเนี่ยนะฮะ ลองดูทักษะดาวศุกร์ดาวพุธดาวอังคารให้ดีๆครับ นะถ้าสามองค์เนี้ยเกเร ก็เหนื่อยหน่อยฮะเหนื่อยเรื่องอะไรเหนื่อยเรื่องตังนี่แหละ นะครับเหนื่อยเรื่องตังนี่แหละนะฮะ ถ้าดี ก็ดีใจด้วยเรื่องอะไรฮะก็เรื่องตังอีกเหมือนกันเรื่องอะไรฮะเรื่องเงินทั้งหมดแหละเพราะอะไรฮะเพราะอังคารเป็นดาวการเงินด้วยแล้วเป็นดาวคู่ครองด้วย นะครับเหนื่อยเหนื่อยนะเหนื่อยตรงความสำเร็จนี่แหละเขาอยู่สุภะไง สุภะคือความสำเร็จอย่างที่บอกฮะถ้าดีความสำเร็จก็ดีงามถ้าเสีย เกิดปัญหาความสำเร็จนี้ลำบากเหลือเกินนะยากเย็นเหลือเกินนะครับมีปัญหาให้แก้เหลือเกินเรื่องอะไรไม่เรื่องคู่ครองไอ้เรื่องตังนี่แหละได้แก้ปัญหากันบ้างละนะครับนะฮะเนี่ยดาวความรักอยู่เงี้ยชี้วัดเลยนะฮะแต่บางคนเอาเรื่องคู่ครองอย่างเดียวตังฉันไม่สนก็อังคารบางคนคู่ครองช่างหัวมัน <laughs> คู่ครองช่างหัวมันนะเอาแต่เรื่องฉันสนเรื่องเงินอ่ะก็อังคารนี่แหละ อังคารของตุลเนี่ย สำคัญมากนะไม่แพ้ดาวศุกร์ของคุณเลยนะเขาเป็นด้านคู่ครองเขาเป็นด้านการเงินเนี่ยเรียกว่าหัวใจหลักเลยแหละนะหัวใจหลักของฉันเลยนะนอกจากตัวฉันแล้วก็ไอ้เรื่องเนี้ยมันตีคู่กันไปอ่ะนะฮะพระศุกร์เสียก็ฉันเสียใช่ป่ะพระศุกร์เสียก็ฉันเสียอังคารเสียโอ้โหคู่ครองเสียนะฮะการเงินเสียโอ้มันก็แย่แต่แรกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะจรมาแย่อีกอะไรอย่างนี้เป็นต้นวุ่นวายชะมัดอย่างนี้เป็นต้นครับ สำหรับดาวเสาร์ราหูและพฤหัสเนี่ยผมทำคลิปแยกไปแล้วนะเพราะเนี่ยคลิปเริ่มยาวแล้วนะเดี๋ยวจะถ้า คุยเสาราหูต่อจากพฤหัสอีกเนี่ยยาวอีกเพราะอีกอย่างหนึ่ง มีคลิปต่างหากและลัคนาราศีตุลทำนาย6เดือนหลังของปี67มีไว้แล้วนี่ฮะ ท้ายคลิปก็จะมีลิงก์ถ้าอยากฟังต่อฟังตรงนั้นก็ได้ฮะอันเดียวกันเพราะว่าเขาเป็นดาวปีครับทายกี่ทีกี่ทีก็ต้องทายอย่างเดิมแหละก็เขาดาวเดียวกันเขาอยู่ที่เดิมผมก็ใส่ทักษะก็เรียบร้อยเบ็ดเสร็จเด็ดขาดทำมาให้แล้วนะฮะอยากรู้ครบดูคลิปนี้ดูคลิป ดาวเสาร์ครึ่งดูคลิปครึ่งปีแรกของลัคนาราศีตุลประกอบเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์สำหรับการ วางแผนในเดือนตุลาคมครับน่าจะอยู่ประมาณนี้สำหรับลัคนาราศีตุลในเดือนนี้ครับสวัสดีครับ